สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์สุตานันท์ คลิปนี้เราจะสาธิตตัวฟังก์ชันของตัว QA Inspector ที่เรียกว่า Tool Check นะครับผม สำหรับ Tool เนี่ยเมื่อมีการใช้งานมาถึงระยะ เวลาหนึ่งแล้วเนี่ยและเราต้องการตรวจสอบความแม่นยำของ Tool นะครับว่ามันยังมีความแม่นยำอยู่ไหมเนี่ยเราก็จะใช้ตัวฟังก์ชัน Tool Check ของ QA Inspector นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเชื่อมต่อตัว Tool เข้ากับตัว Transducer IRTT ที่มีความแม่นยำละเอียดกว่าตัว transducer ที่อยู่ใน tool นะครับผม แล้วเราก็ต่อผ่านตัว IRC Connect เข้ากับตัว STPad นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มที่หน้าจอ Main Menu นะครับ เราก็จะเช็คดูว่าตอนนี้เนี่ยตัว transducer IRCC ของเราเนี่ยได้เชื่อมต่อกับตัว STPad ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ฟังก์ชันตัว Tool Check เลยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันตัว Tool Check เนี่ยเราสามารถใส่ข้อมูลของตัว Tool ที่เราจะเช็คได้นะครับ ว่าเป็น Tool Model อะไร มีค่า Serial Number คือเลขอะไร ค่า Minimum และ Maximum Torque คืออะไรนะครับผม แล้วในส่วนของโปรแกรมที่เราต้องการเช็คเนี่ย ตัวนี้ผมก็เซตไว้แล้วเหมือนกันที่เราต้องการค่า Verify ที่ 20 นิวตันนะครับผม เราสามารถจะใส่ tolerance ของตัว Tool ที่เราสามารถยอมรับได้ ตัวนี้ผมเซตไว้ที่ 5% นะครับ แล้วเราก็จะทดสอบที่ 5 sample ครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม จะเห็นว่ามันจะโชว์ 2 ค่านะครับ ค่าแรกเนี่ย ค่า reference ก็คือค่าที่ได้จากตัว IRCC transducer นะครับผม ส่วนค่าที่2เนี่ยจะได้จากตัว tool นะครับ จะเป็นค่าเดียวกับที่โชว์อยู่ที่ใน controller ครับผม เมื่อเราขันครบ 5 ตัวตามที่เรา ตั้งค่าไว้นะครับผม ตัวโปรแกรมก็จะสรุปมาให้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัว ความแม่นยำของ tool เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถยอมรับได้อยู่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ยยังคำนวณค่า calibration ที่เหมาะสมกับ tool ตัวนี้เนี่ย ให้ใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถอัปเดตค่าตัวนี้เนี่ย ไปใส่ใน controller เพื่อให้ tool มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นได้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ